หลังจากทำงานเสร็จนะทุกคน ก็ มาเติมพลังกันหน่อย อันนี้เป็นแซนด์วิชที่ย่าทำเองนะ กะให้หมวยกินนั่นแหละ แต่นางไม่กิน ก็เลยเสร็จย่า ก็เช้านี้ไม่ต้องหุงข้าวกิน เพราะว่าหมวยโอนตินแก้วเดียวไปแล้ว เนี่ยของแท้ทุกคน ทำเองอร่อยเองขนมปังก็นึ่ง ฮอทดอกก็นึ่งแล้ว แตงกวาหอมหัวใหญ่มะเขือเทศ หั่นสดๆ อร่อยมาก อร่อย อุ้ยแม่ลูกกูหยด เขือเทศหยด เรื่องเลย ไหลไปทำไมทางนู้นเนี่ย กาแฟก็ชงไว้แต่เช้าทุกคน แล้วก็ ไปส่งหมวย กินไปครึ่งหนึ่ง พอไปเจองานข้างนอกก็ไปทำงานข้างนอก ลืมกาแฟไปเลย มีงานอีกอย่างเนาะ วันนี้เดี๋ยวย่าจะปลูก หอมกับผักชี ปลูกเอาไว้กินเอง อันที่จริงย่าเอาเม็ดผักชีไปโรยไว้นะ แต่ทำไมมันไม่ขึ้นก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ทีนี้ก็จะมาเพาะในแก้วเอา ความที่เราอยากมีกินโดยที่ไม่ต้องซื้อเขาเนาะ พยายามเอานู่นเอานี่มาปลูกบางทีก็ ลืมทุกคนว่า หลุมนี้ตรงนี้เราตั้งใจไว้ว่าปลูกตรง ของอย่างหนึ่งเนาะ มันไม่ขึ้นสักทีทุกคนเราก็ลืมไปแล้ว ว่าเราปลูกอะไรไว้แล้วก็มันคงไม่ขึ้นไม่ใช่ว่าลืมนะแต่คือคิดว่ามันไม่ขึ้น เราไปเจออย่างอื่นโอ้เอาอย่างนี้มาปลูกดีกว่า ก็เอาไปปลูกไอ้ตรงที่เราปลูกไว้อะ ก็มันผ่านมา2 เดือนกว่าเนาะมันขึ้นทุกคน <laughs> คราวนี้ก็ตีกันเลย ใครดีใครอยู่อ่ะ <laughs> แบบใครดีใครอยู่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวกินเสร็จก็จะไป ทำงานต่อ มีอีกหลายอย่างเนาะ แต่ก่อนไปทำงานก็ขอ อัปโหลดคลิปสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็หมด เป็นเละเลย เติมพลังให้ตัวเองหน่อย ก็ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มาเป็นกำลังใจให้ย่านะคะ บางคนก็ มาช่วยชมให้ บางคนก็มาช่วย ทั้งชมทั้งโยนเหรียญ ทั้งเป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ขอให้โชคดีมีสุขทุกๆท่านเลยนะคะ